สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนทุกคนมาอยู่ที่วัดสำมะโรงจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งที่วัดแห่งนี้เนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณที่แกะสลักจากไม้จันหอมนะครับและมีประวัติที่ยาวนานมากๆเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ โอเคครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับหลวงพ่ออาร์ตนะครับหรือว่าพระครูปิยะวัชรวงศ์นะครับนมัสการครับหลวงพ่อ
ครับเจริญพรครับโยม
หลวงพ่อครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องรบกวนหลวงพ่อนะครับช่วยเล่า ประวัติความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณของวัดสำมะโรงหน่อยครับ
ตั้งแต่เริ่ม นั่นนะครับก็เอาเป็นว่าท้าวเวสสุวรรณวัดสำมะโรงเนี่ย สำหรับองค์ที่ อยู่ประจำวัดมาตั้งแต่เดิมนะครับตามคำบอกเล่าของปู่ย่าตายายที่เป็นคนบ้านสำมะโรงเนี่ยเขาก็ได้พูดว่าตอนที่ไปรื้ออุโบสถไม้ที่วัดเก่า ซึ่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลสำมะโรงนี่แหละเรียกว่าวัดบ้านสามพันโพรงเนี่ย รื้ออุโบสถไม้มาเนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณ วางไว้บนคือโบสถ์ด้านทิศตะวันออก
อืม
เป็นขื่อไม้นะครับแล้วก็ ย้ายมาในปีพ.ศ. 2398 ครับเขาก็มาปลูกโบสถ์เรียบร้อยก็ท้าวเวสสุวรรณก็เอาขึ้นประดิษฐานไว้ที่คือโบสถ์ด้านทิศตะวันออกเหมือนเดิม
อืมครับ
จนมาปี 2516 นะครับได้มีการสร้างอุโบสถเป็นอุโบสถปูนหลังใหม่ อุโบสถไม้เนี่ยก็ด้วยความว่าอายุที่เก่าแก่ก็ไม่ได้มีการบำรุงอะไรก็รื้อทิ้งเขาก็ได้อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ขึ้นมาไว้บนกุฏิมาไว้ในห้องเจ้าวาดในสมัยนั้น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีหน้าที่เจ้าวาดก็มีหน้าที่ดูแลมาตั้งแต่ เรียกว่าปี 2516 อ่ะสามเจ้าวาดแล้ว
สืบทอดกันมา
สืบทอดกันมา
ครับ
ครับก็ศิลปะเนี่ยตามเจ้าหน้าที่ของ อะไรกรมศิลปากรได้ บอกไว้ว่า วัดบ้านสามพันโพรงเนี่ย ได้สร้างในสมัยปีพ.ศ. 2153 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรม
อืม
ครับ
400 กว่าปีแล้ว
400 กว่าปีสมัยอยุธยานะครับ
ครับ
แล้วก็มีการ อะไรล่ะได้มีการสร้าง ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าศิลปะที่องค์ท้าวเวสสุวรรณ จะเป็นศิลปะอยุธยา
อืมครับ
ครับเป็นศิลปะอยุธยา ก็เหมือนลักษณะเนี้ยอันนี้คือจำลองจากองค์จริง
ครับ
ครับก็พยายามทำให้มากให้เหมือนมากที่สุด
อันนี้นี่คือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เนี่ย เขาอยู่มาแบบสามอุโบสถถูกไหมครับก็คือตั้งแต่สมัยอยุธยา
ใช่ อุโบ ใช่แล้วก็มาบูรณะรอบนึง
รอบนึงแล้วก็ล้างใช่ไหมล้างแล้วก็บูรณะ
แล้วล้างแล้วก็มาบูรณะแล้วก็เปลี่ยนอุโบสถเป็นอุโบสถปูนก็ขึ้นมาอยู่ที่นี่
รอบนึง อ๋อมาขึ้นที่นี่
ก็เท่ากับว่า สามช่วงแล้วสามช่วงอุโบสถแล้ว
สามช่วง 400 กว่าปีนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะนานมากๆเลยนะครับ
ครับก็เขาไม่ได้สร้างเพื่อที่ว่าเอาให้คนกราบสักการะอะไร
อ่าฮะ
แต่สร้างไว้เพื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาส่นาสร้างเอาไว้เป็นคติ
ใช ครับ
แต่คนบ้านสำมะโรงเนี่ยจะเรียกว่าดำใหญ่
อืม
จะเรียกว่า ดำใหญ่บ้างล่ะบางทีคนเขาก็เรียกว่า ไอ้ ภาษาชาวบ้านนะไอ้ดำอะไรบ้างเขาบอกจะสอนลูกสอนหลานว่าอย่าไปเล่นใกล้อุโบสถนะถ้าเข้าไปในวัดไปเล่นใกล้อุโบสถเสียงดังเดี๋ยวไอ้ดำใหญ่มันจะถือกระบองมาตีหัวแตก
ครับ อ๋อ
จะสอนลูกสอนหลานแบบนั้น
อาจจะเป็นกุศโลบายด้วยหรืออาจจะเคยเห็นด้วย
คือกุศโล ไอ้เรื่องเคยเห็นนะมันมีแต่กุศโลบายนี่คือว่าไม่อยากให้ลูกหลานเด็กๆมารบกวนเวลาพระจำวัดหรืออาจจะเวลาท่องหนังสือหนังหาที่อุโบสถต้องการความเงียบสงบ
อ่า อ่าใช่ครับ
แต่เรื่องที่เป็นปาฏิหาริย์
อืม
ที่ตัวหลวงพ่อได้ถ่ายถามปู่ย่าตายายเนี่ยเขาก็บอกว่า มีให้เห็น
อืม
มีให้ปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อยๆ
ครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยพระสงฆ์บวชมากๆองค์ไหนขี้เกียจขี้ค้านท่องหนังสือ ถือกระบองมาถึงหน้าห้องเลยนะแล้วก็
อืม
มากระตุกขามาเดินให้ได้ยินแล้วก็บางคน บุญอาจจะมากเห็นเป็นตัวเป็นตน
อืมครับ
เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยวันดีคืนดีก็เห็นยักษ์ตัวใหญ่เดินแบกกระบองอยู่ในวัด
อืม
ในการที่เรา ได้นำท้าวเวสสุวรรณออกมาให้บูชาก็เพิ่งจะออกมาตั้งไว้ข้างนอกเนี่ยเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมปีที่แล้ว
อืมก่อนหน้านี้นี่คือจะอยู่ในห้องในกุฏิ
อยู่ในห้องหลวงพ่อนี่แหละอยู่ในห้องหลวงพ่อนี่เลยไม่ได้ไปไหนเพราะว่าก็มีหน้าที่ดูแลพิทักษ์รักษาองค์ท่านนะพูดง่ายๆแล้วองค์ท่านเล็ก
ครับ อืม ครับ อ่า
ความสูง 32 เซนเอง
อ๋อ
ครับความสูงแค่นั้น
ครับ
มันง่ายสะดวกต่อการที่จะหยิบจะฉวย
อาจจะโดนลักขโมยได้ <laughs>
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยแบบว่าก็เอาไว้อยู่ในห้องเราสวดมนต์สวดพรก็อุทิศถวายบุญให้
ครับ
แต่มันเหตุการณ์มันก็ทำให้หลวงพ่องงอยู่เหมือนกันอยู่ๆก็มีคนจากราชบุรีปากท่อนี่แหละมากัน2 คนสามีภรรยาอายุมากพอสมควร ขับรถมาที่วัดเนี่ย3 ครั้งมาหาท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว
มาถามหา
มาถามหาแต่ตอนนั้นน่ะท้าวเวสสุวรรณอยู่ในห้อง
ครับ
ไม่ได้ตั้งอยู่ข้างนอกเขาก็เดินดูกราบพระเขาก็หาไม่เจอ
อืม
จนครั้งสุดท้ายพอครั้งที่3มาแล้วก็เดินทางกลับไปได้ครึ่งทาง เขาเล่าว่าได้ยินเสียงผู้ชายบอกว่ากลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อ๋อ
โยมผู้ชายก็
ขนลุก
<laughs> ตรงเนี้ยผมหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็งงวันที่เขามาหลวงพ่อยังคิดว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
<laughs> ครับ
ก็เขาก็กลับมาถึงมาเจอพระเลขาพอดีก็ช่วงเย็นแล้วล่ะมันก็ประมาณ
อืม
3 โมง 15 นาฬิกา 3 โมงเย็นแหละประมาณนั้นเขาก็มา บอกว่าขอกราบท้าวเวสสุวรรณพระเขาก็โทรขึ้นมาหลวงพ่อมีโยมมาขอกราบท้าวเวสสุวรรณ โยมเขามาเล่าให้ฟังว่าท่านไปเข้าฝันบอกว่า
อ๋อ
ถ้ามีปัญหามีเรื่องไม่สบายใจไปกราบขอพรฉันฉันจะช่วย
ครับ
ไปที่วัดสำมะโรงนะ
อืม
ไปวัดสำมะโรงแต่ว่า ไปหาฉันเนี่ยต้องเจอเจ้าอาวาสเพราะฉันอยู่ในห้องเจ้าอาวาสไปบอกว่ามาขอกราบฉันไปบอกว่าลักษณะอะไรๆเนี่ยเดี๋ยวเจ้าอาวาสจะเอาออกมาให้กราบเอง
อืม
คุยกันเป็นชั่วโมงนะกว่าจะยอมใจโยมอัญเชิญท่านออกมา
ครับ เพราะเราก็กลัวเนาะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
โอ้ย มันทุกอย่างนะโยมเพราะว่าทุกวันนี้มันอะไรมันก็อันตรายไปหมด
ครับ อ่า
จนต้องยอมใจโยมก็อัญเชิญมาตั้งตรงนี้แหละ
ครับ
ตั้งตรงนี้บอกโยมไม่ต้องจุดธูปเทียนละ ขอมาตรงนี้เลย
อ่า
และหลังจากวันที่โยมสองคนผัวเมียนี้มาทีนี้ก็มีคนมาในลักษณะเดียวกันแปลกๆแล้วก็ หนักเข้าหนักเข้าจนต้องอัญเชิญท่านไปตั้งไว้ตรงนั้นแหละไปตั้งโต๊ะหมู่
ใช่
แล้วก็พอไปตั้งโต๊ะหมู่อยู่ได้ไม่กี่วันก็มีเจ้าภาพสร้างบุษบกมาตั้งให้
อ่า อืมครับ
นี่แหละครับ มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆแล้วก็ในหลายๆเรื่อง ซึ่งคนที่เขาได้รับเรียกว่าได้รับความเมตตาจากท่านได้รับปาฏิหาริย์จากท่านเนี่ยก็เยอะครับก็เยอะมา
เหมือนมันถึงเวลาของท่านที่ท่านอยากจะให้คนอื่นได้รับรู้ว่าท่านก็มีอยู่นะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันก็
ใช่ ใช่ใช่
อยู่ดีๆเนาะอยู่ดีๆท้าวเวสสุวรรณก็ดังขึ้นมา
มีคนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อหิวแสงเหรอหลวงพ่อตามกระแสอะไรหรือเปล่าเลยก็พูดว่า
อ๋อ อ่ะมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมหลวงพ่อ
มันมีแต่เราก็ตอบตัวเองว่าโอ้ยถ้าหลวงพ่อหิวแสงหลวงพ่อตามกระแสหลวงพ่อทำมานานแล้วเพราะว่าของของเรามี
อ่า
แล้วก็เป็นต้นตำรับเป็นเอกลักษณ์ก็ไม่เหมือนใคร
ครับ
ปางเนี้ย อาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อ อาจารย์เล็กวัดขอน้อยอ่ะ
ครับผม
ท่านบอกว่าเป็นปางมหาอำนาจบารมีเพราะว่า
อ่าฮะ
มือซ้ายจับกระบองมือขวากุม
ครับ
ก็เหมือนกับว่า
มือขวาจะกุมอยู่ข้างบน
กุมอยู่ข้างบนซึ่ง
เพราะว่าปกตินี่คือว่า
จับกระบองตลอด
จะจับกับมือซ้อนกัน
ใช่มือซ้อนกัน
แค่ซ้อนกันไม่ได้กุมไว้
ใช่แต่อันนี้คือแปลกแล้วก็องค์ท่านเนี่ยก็คือชุบลักแล้วก็เอาสีจุ่มทาเข้าไว้
อืม
แต่ที่มีความเงางามหลวงพ่อเอาน้ำมันกฤษณาลูบเข้าไว้จึงองค์ท่านเงาเป็นเงามันแบบนั้น
ครับ คอยเช็ดทำความสะอาด
คอยเช็ดทำความสะอาดอยู่ตั้งแต่เมื่อก่อน
อืม
แต่ว่าถามว่าเรื่องคนที่มากราบมาไหว้เนี่ยก็คือว่าขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละบุคคล
ใช่ครับ
บางคนมาบอกอ้าวฉันมาแล้วฉันไม่ได้มันบางทีบางครั้งบุญมันยังไม่ถึงในตรงนั้น
อ่า วาสนายังไม่พอ
ใช่วาสนายังไม่พอครับ
เป็นพวกนี้มันก็เป็นกุศโลบายนะครับหลวงพ่อเนาะ
เนี่ย ครับเป็นกุศโลบาย
กราบไหว้อะไรแล้วมีกำลังใจไปทำมาหากิน
ใช่ใช่ใช่แต่คือมาขอพรน่ะหลวงพ่อก็จะบอกว่าตั้งไปกลับไปตั้งหน้าตั้งตามาตาทำมาหากินมันก็จะต้องได้คือว่าคนเราอ่ะถ้าหากคิดดีทำดีปฏิบัติดีหลวงพ่อบอกมันต้องสำเร็จทุกอย่างอ่ะ
ครับ อ่าครับผม
ต้องสำเร็จทุกอย่าง คืออย่างตอนเนี้ย ก็มีหลายๆคนที่เขาก็มาขอมาอะไรบางคนเขาบอกว่า เออฉันได้นะหลวงพ่อก็จะให้พรอ่ะโยมมาแล้วเดี๋ยวโยมต้องมาครั้งที่สองจะพูดอยู่แบบเนี้ย
อืม
มาครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาครั้งที่สอง ก็ คนก็จะเวียนไปเวียนมาแล้วก็แต่คนไม่มากทุกคนที่มาก็ได้กราบบูชาอธิษฐานนั่งสมาธิส่งกระแสจิตถึงท่านได้อย่างเต็มที่เลย
ครับ อืม ใช่ แล้วก็ที่วัดนี้ก็ค่อนข้างจะสงบนะไม่ได้เป็นแบบ
ครับ ครับ
ไม่ได้วุ่นวายถ้าพูดกันตรงๆคือ ไม่ใช่พุทธพาณิชย์
ไม่
ไม่เลยหลวงพ่อก็จะไม่ทำให้เป็นพุทธพาณิชย์เลยนะครับก็คือว่าให้ญาติโยมแวะมากราบไหว้ขอพรกันอย่างเดียว
คือ วัตถุมงคลถ้าหากเอาจริงๆ ใครมาแล้วไม่เจอหลวงพ่อก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนไม่มีโอกาสที่จะได้ไถ่ถาม
อืม
เพราะว่าไม่ตั้งตู้ วัตถุมงคลแต่ว่าต้องการว่าทุกคนที่มาหลวงพ่อต้องการแบบว่า คนที่ศรัทธาจริงศรัทธาและถึงมา
ใช่เพราะว่าผมเข้ามาที่วัดไม่เห็นปกติถ้าไปวัดต่างๆเนี่ยอาจจะมีแบบว่าจุดจำหน่ายวัตถุมงคลแต่ที่วัดนี้ไม่มี
ใช่ใช่ใช่ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่เอาแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องพุทธพาณิชย์เนี่ยจะไม่เอาเข้ามาเลย
ครับ
ทุกคนเข้ามาด้วยใจหลวงพ่อถือคติอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าตั้งใจดีไม่มีธูปมีเทียนแล้วก็ขอได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราถ้าเรามีความศรัทธา
ใช่
ไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ช่อโตๆพานใหญ่ๆมาไม่ต้องธูปอย่างเดียวก็พอไม่มีธูปเทียนก็นิ้วเรานี่แหละ10 นิ้วพนมมือน้อมจิตน้อมใจขอพร
ครับ
ต้องได้ เพราะหลวงพ่อทำอยู่แบบนี้ตลอดหลวงพ่อทำอยู่แบบนี้ตลอด
เหมือนที่เขาบอกว่าให้ทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาอย่าให้เดือดร้อนตัวเอง
ใช่ศรัทธา ทำอะไรก็ได้อย่าให้เดือดร้อนตัวเดือดร้อนคนอื่นเป็นดีที่สุดนี่แหละ
ใช่ แล้วอย่างปางที่หลวงพ่อบอกว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีสามตา
ครับที่วัดเนี่ยจะมีพระเนตร3พระเนตร
อ่าครับผม
มีตา3ตามีตาอยู่3
เหมือนที่อยู่ที่เป็นรูปแกะสลัก
เหมือนจะเป็นรูปแกะสลักที่หน้าบันหอระฆัง
อ่าครับ
ที่องค์ท่านก็มีนะแต่ด้วยที่ว่าเขาเอาลักชุบแล้วมันหนาแล้วก็เอาสีฝุ่นทาเข้าไว้
อืม ก็เลยลบเลือนไป
แต่มันก็ยังมีเป็นรูปรอยอยู่เป็นรูปร่องรอยอยู่แต่องค์ท่านน่ะก็ถือว่า400
อ่า
กว่าปีท่านเหลือให้เราเห็นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะแต่ถ้าดูในรายละเอียดจริงๆที่ว่าการถ่าย3มิตินะ
ใช่ ครับ
มีรอยชำรุดมากทั้งร่างกาย
อืม
เรียกว่าวัฏจักรของโลกแหละนะตั้งอยู่แล้วก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเนี่ยมันก็เป็นอยู่แบบ
ครับ 400กว่าปีนี่ สภาพยังแบบสมบูรณ์ขนาดนี้นี่คือเป็นอะไรที่แบบ
ก็ถือว่าใช้ได้
นะสวยงามมาก
เป็น แต่คือว่ามันอาจจะเป็นผลตรงนี้ด้วยคือว่าท่านไม่ได้ตากแดดตากลม
ครับ
อยู่บนขื่อเนี่ยก็มันก็เป็นมีหลังคาปิดอีกทีหนึ่งใช่ไหมมันก็
อ๋อ
ถ้าหากว่าจะโดนก็โดนน้อยมากอ่ะ
อ่าฮะ
โดนน้อยมาก
แต่ตอนที่วัดร้าง น่าจะไม่มีหลังคาแล้วไหมครับหลวงพ่อ
มันน่าจะไม่มีแต่ว่าหลักฐานในปี 2398 เนี่ยมีหลักฐานอยู่จริงว่า
อืม
ได้มีคนชื่อในคง บ้านสัมพันโลงเนี่ยไปขอไปแจ้งข่าวให้แก่เจ้าเมืองเพชรบุรีพญาสุรพันธ์พิสุทธิ์
อืม
นะว่าจะขอให้นำความกราบทูลในหลวงรัชกาลที่ 4 ที่มาประทับอยู่ที่พระนครคีรีวัง
ครับอ่าฮะ
ว่า จะขออนุญาตพระราชทานวิสุงคามให้เปิดพระราชทานวิสุงคามเพื่อที่จะสร้างวัดสมัยก่อนเนี่ยต้องให้ในหลวงเป็นคนอนุญาต
ครับ
เพราะว่าแผ่นดินนี้เป็นของในหลวงในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะฮะจะต้องแบบนั้นแต่พอมาในยุคสมัยเนี่ยสร้างก่อนแล้วก็ค่อยขออนุญาตทีหลังมันเป็นกลับกันอยู่แต่สมัยก่อนถ้าในหลวงไม่ให้ก็สร้างไม่ได้
อืม ใช่ อ่าฮะ อืม
ก็อย่างตรงพื้นที่ที่สร้างโบสถ์หลวงพ่อก็ทุกวันนี้หลวงพ่อก็กันเขตไว้ทำสร้างเป็นพุทธวิหาร2ชั้น
ครับ
ยกเป็น2ชั้นก็เป็นพื้นที่ว่าอนุรักษ์รักษาพื้นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่4ท่านได้พระราชทานวิสุงคามไว้ให้แต่ปี 2398
อ๋อก็คือตรงนั้นจะเป็นจุดที่ตั้งของ
โบสถ์เก่าแล้วก็เวลานี้ก็เอาชั้นบนก็มีพระบรมสารีริกธาตุมีหลวงพ่อพระพุทธธรรมรังสีมุนีเวชานาถหลวงพ่อหยกขาวประดิษฐานอยู่
โบสถ์เก่า ครับผม ครับ
แล้วก็มีความคิดว่าจะต่อไปคงจะต้องอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กเนี่ย
ครับ
ขึ้นกลับไปอยู่ที่เก่าตรงนั้น
ทำไมล่ะครับหลวงพ่อ
ก็เหมือนแต่ว่าท่านก็อยากใครก็อยากจะอยู่ที่เดิมที่เคยอยู่นะ
อืมครับ
มันก็ในความรู้สึกแต่ณตอนนี้ก็ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าดูแลง่ายถ้ามาอยู่ตรงโน้นน่ะหลวงพ่อยังคิดไม่ออกจะทำยังไงจะต้องขึ้นไปอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าในช่วงกลางวันก็โยมก็ยังจะมาเราก็ต้อง พูดง่ายญาติโยมมาวัดเจ้าของบ้านก็ต้องรับแขกนะดูแลต้อนรับประมาณนี้ครับ วิธีเสี่ยงทายที่ยกขานั่นนะทำตอนที่ปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณเนื้อชนวนเมื่อวันที่20ถึงวันที่27มกราคม
ที่ว่าท่านอยากจะกลับขึ้นไป มันคืออันนั้นพิธีที่หลวงพ่อทำพิธีการเขาเรียกอะไรสอบถามใช่ไหมมันไม่ใช่การเสี่ยงทาย
คืออัญเชิญจิตวิญญาณของท้าวเวสนี่แหละเป็นพิธีกรรมของพระอาจารย์ท่านทำนะอัญเชิญมาแล้วก็
ครับ
พออัญเชิญ จิตวิญญาณของท้าวเวสมาประทับที่ขาแล้วก็ถามถ้าหากอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องก็ให้ยกขาขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่เป็นเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคล
อ่า
วันนั้นพระอาจารย์ท่านมานั่งอธิษฐานจิต
อืม
แล้วพอเสร็จพิธีโยมคนนี้เขาก็เข้ามาช่วยมันก็เข้ามาร่วมพิธีมานั่งดูว่าเขาปลุกเสกยังไงก็
ครับ อ๋อ
ว่างๆก็มา พระอาจารย์ท่านเรียกเลยให้มานั่ง
อ๋อ
ซึ่ง
ก็คือไม่ได้เตรียมอะไรกันใช่ไหม
ไม่มาคน โยมคนนั้นยังงงเลยแล้วก็กลับไปอ่ะกลับไปเจ็บอยู่ 2-3 วัน
เพราะว่าท่านเหยียบ
ขาเดินไม่ได้อ่ะ
อืม
แล้วช้ำหมดเลย
อืม
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมก็บอกตรงว่าเรา ก็อยู่ที่ศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อของเราอีกละ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเรื่องพวกนี้มันละเอียดอ่อน
ถูกต้องครับมันเป็นเรื่องอะไรละเอียดอ่อนแต่
อ่า
สิ่งที่ถามสิ่งที่ตอบมันเป็นอะไรที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปได้
เพราะว่าหนึ่งเลยคือคนที่เขา โดนเหยียบอยู่เนี่ย
ใช่
เขาไม่รู้ประวัติ
เขาไม่รู้ประวัติเขาไม่รู้ประวัติ
แต่เขาตอบได้เขาตอบถูก
เขาตอบถูกเขาตอบถูกเขาตอบตรงไหนเขาไม่ได้พูดเพราะว่าตอนที่เขา
อ่า
ตอนที่ทำพิธีเขาพูดไม่ได้
อันนี้เดี๋ยว
เขาได้เฉพาะแค่ยกขาและพนมมือ
เราจะมีภาพให้ชมเดี๋ยวเรามีภาพให้ชมกันครับว่า
ครับ
ในพิธีอันนั้นน่ะเป็นยังไงก็เก็บมาช่วงนึง
ใช่ ใช่ใช่
ครับผม
ภูตวิญญาณสัตว์น้ำสัตว์บกแม่ธรณีแม่คงคาแม่ประสบพ่อพระเพลิงพ่อป่าเพชรสวนแม่รันท้าวเวสสุวรรณพระยาเทวันราชมหาราชตรีปู่ฤาษีน้อยแปดองค์เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาแต่เจ้าที่เจ้าทางเทวดานักลูกเทวดา ในประวัติศาสตร์เขาบอกว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนี่ สร้างในสมัยอยุธยาจริงหรือไม่ถ้าจริงให้ซ้ายบวีขึ้นมา ยุคกลางหรือยุคปลาย ถ้าเป็นยุคกลาง ให้ซ้ายหนักยกมือขึ้น ยุคกลาง สมัย ที่มีกี่ร้อยปีเนี่ยหลวงพ่อ
เขาว่าสมัยพระเจ้าทรงธรรมครับหลวงพ่อ
พระเจ้าทรงธรรม
อยู่ประมาณ อยุธยาประมาณ
ตอนกลาง
กลางๆ200แล้ว
พระเจ้าทรงธรรมในสมัยพระเจ้าทรงธรรมใช่หรือไม่ถ้าใช่ให้ซ้ายบวีขึ้นมา นั้นแสดงว่าพระเจ้าทรงธรรมเป็นผู้สร้างใช่หรือไม่ถ้าใช่ให้ขาขวาหนัก พระเจ้าทรงธรรมที่มาเชิญท่านเข้าร่างเนี่ย เป็นพราหมณ์หรือว่าเป็นพระ ถ้าเป็นพราหมณ์ให้ขาขวาบวีขึ้นมา เป็นพราหมณ์ใช่ไหมเป็นพราหมณ์เป็นฤาษี พระอินทร์แปลงร่างมาเป็นฤาษีสร้างให้ขาขวาหนักยกมือขึ้น
มันเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วก็มันเข้าโครง มันไม่ได้หนีกัน
ครับ
มันไม่ได้หนีกันถามว่าศาสตร์แบบนี้เรื่องแบบนี้ยังมีอยู่ไหมมันก็ยังมีสำหรับผู้ที่ปฏิบัติดีผู้ที่เรียกว่า อยู่ในศีลในธรรมของพวกเนี้ยคำว่าเหนือธรรมชาติอ่ะมันก็มีแต่เราสัมผัสได้ไหมเราสัมผัสได้ถ้าจิตกายเราละเอียด
ครับผม อ่า
ครับ ถ้าเรา
เหมือนพวกการนั่งสมาธิถ้าเกิดว่า
ใช่
เหมือนพระเกจิที่เขาปฏิบัติมา
ใช่
นานๆฝึกฝนมาแบบจนถึงฌานถึงญาณแล้วเนี่ยพวกเนี้ยมันสามารถทำได้จริงๆแต่พวกเรื่องพวกลี้ความลี้ลับความ ศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยของแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่เจอกับตัวไม่เห็นกับตา
มันพูดไม่ได้
คนทั่วไปเนี่ยไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์ที่เคยเจอเนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันเชื่อสุดหัวใจเลยนะครับหลวงพ่อพวกนี้
เชื่อเชื่อ สำหรับตัวหลวงพ่อเองอ่ะหลวงพ่อก็อยู่ตรงนี้มาเนี่ย19 ปีเต็ม นะ19 ปีเต็มสิ่งอะไรที่มันเหนือธรรมชาติแต่หลวงพ่อก็ไม่ขอพูดให้มันมาก แต่สิ่งที่หลวงพ่อได้สัมผัสเนี่ยคือหลวงพ่อเชื่อว่า องค์ปู่ท้าวเวสเนี่ยมีจริง
ครับ
หลวงพ่อพ่วงนี่มีจริง มันมีเรื่องเล่านะโยมจะเล่าได้ไหมในรายการนี้
<laughs>
นะทั้งสองเรื่องเรื่องของหลวงพ่อพ่วงกับเรื่องหลวงปู่ของปู่เวสเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อออกไปกิจนิมนต์ตอนเช้านะออกไปตอนเช้าไปออกไปประมาณสัก6 โมงวันนั้นอะไปยกเสาเอกบ้านลูกศิษย์นี่แหละ แต่ไม่ได้บอกพระเขาไว้ไม่ได้บอกพระไม่ได้สั่งไว้ว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้หลวงพ่อไม่อยู่นะ
อืมครับผม
ก็ไปกับคนรถเนี่ยออกไป ก็อยู่ๆพระในวัดท่านก็โทรไปเพราะได้เวลาฉันเช้าแล้ว
ครับ
โทรไปหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อไม่ออกมาสักที หลวงพ่อทำไมไม่ออกมาสักทีล่ะเราบอกทำไมหลวงผมไม่ได้อยู่วัดนะหลวงพ่อไม่ได้อยู่ในวัดได้ยังไงหลวงพ่ออยู่ในห้องผมได้ยินเสียงกระแอมกระไอแล้วก็คนเดินอยู่ในห้องเราก็คิดว่าคือใครล่ะ
ครับ ทั้งที่ตัวเราเนี่ยอยู่ข้างนอกไปกิจนิมนต์
นั่น ทั้ งที่ตัวเราอยู่ข้างนอกไปกิจนิมนต์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็สำหรับหลวงพ่อพ่วงเนี่ย คือ วันนั้นมีกิจนิมนต์นอกวัดทั้งหมด
ครับ
พระออกไปทั้งหมดไปกับหลวงพ่อนี่แหละ
อืม
แล้วก็มีโยมมาจากกรุงเทพมาต้องการจะถวายสังฆทาน เขาก็บอกว่า โยมพุทธโทรไปหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ไหนครับหลวงบอกว่าอยู่ที่งานว่าผมมาถวายสังฆทาน ฝากอันนี้ฝากอะไรล่ะ ฝากสังฆทานไว้ให้ หลวงพ่อนะครับ ถวายฝากพระเข้าไว้เลยก็ถามว่าพระอะไรโยมพระที่ไหนโยมลองบอกสิ เพราะว่าเนี่ยพระในวัดสำมะโรงออกมากับหลวงพ่อหมดเลยแต่เปิดประตูเข้าไว้เนี่ยก็คือเผื่อใครมากราบมาไหว้จะได้ขึ้นมาได้
ครับ เพราะอย่างน้อยๆก็มีเด็กวัดมีอะไรอยู่
ใช่ใช่ เขาก็บอกว่าไม่รู้แหละผมฝากพระไว้แล้วครับ เขาก็ คุยจบไปผมก็เลยเปิดไปดูในไลน์ทักไลน์ส่งรูปหลวงพ่อพ่วงไปให้
อ่าครับ
ถามว่าใช่พระรูปนี้ไหมที่รับเขาไว้
อืม
ก็บอกว่าใช่ครับ เลยก็บอกว่าโยมรู้ไหมเนี่ยพูดแล้วผมขนลุกเลยนะ
<chuckles>
คือว่าอย่างเหตุการณ์เนี่ย มันก็ ถ้าใครเชื่อก็เชื่อแหละไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันแล้วนะตรงเนี้ย
ครับ อ่า <chuckles>
ก็ ลูกศิษย์เขาบอกว่าหลวงพ่อนี่แหละองค์นี้แหละหลวงตาองค์นี้แหละเป็นคนรับเราบอกว่าไม่ใช่หลวงตาเนี่ยหลวงพ่อพ่วง เขาก็แบบโอ้โหแบบสุดๆเลยอ่ะแบบ
ครับ
ก็ศรัทธามากเลยตรงนี้แล้วเขาก็คิดว่า เขาก็มีความปลื้มใจนะบอกว่าหลวงพ่อพ่วงออกมารับสังฆทานแทน
เนาะแบบ
และกลับมาสังฆทานก็ตั้งอยู่ข้างโต๊ะหมู่อีกทีนึง
ปลื้มใจถ้าเป็นตัวผมเองนะผมก็คงแบบ รู้สึกปิติแหละที่
ใช่ใช่
ได้ แบบเจอกับหลวงพ่อพ่วงถึงจะเป็นแบบปาฏิหาริย์เป็นอะไรก็เถอะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยถึงพูดว่าหลวงพ่อพ่วงท่านไม่ไปไหนท่านยังรักษาดูแลวัดอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
อ่าบารมี
ใช่บารมี
อะไรคุ้มครองอยู่ของท่าน
ครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
ครับ
ความศรัทธาของเราหลวงพ่อจะพูดเน้นเรื่องความศรัทธาความเชื่อไว้หนึ่งเชื่อไม่ต้องเชื่อแบบงมงายเชื่อแล้วให้เอาอะไรเอาความจริงเข้ามาพิจารณาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ขอให้ว่าเอาไว้เป็นกำลังใจ เอาไว้เป็นกำลังใจ
อันนี้นี่ผมก็จะคอยบอกกับ คนที่ติดตามช่องผมอยู่ตลอดนะครับว่าการที่เราเชื่ออะไรแล้วเราศึกษาเนี่ยนะครับมันคือศรัทธาแต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อโดยที่เราไม่ศึกษาอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่างมงาย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คือที่เนี่ยถามว่า โยมมาโยมก็เห็นทุกอย่างเงียบไม่มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนเปลี่ยนธูปเทียนทองอะไรไม่ต้อง
ครับ
ทุกคนมาบางคนบอกอุ๊ยทำไมเงียบจังแล้วจะไปไหว้ตรงไหนเอาไปโยนขึ้น
ไม่ต้องมี โฆษกมัคทายกคอยประกาศ
ไม่ เอาไม่เอา ไม่เอาเลยมาเนี่ยก็คือว่า ขอให้คุณศรัทธาจริงหลวงพ่อคิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าคุณศรัทธา คุณมาด้วยความศรัทธาจริง คุณจะต้องมาเจอของดีๆทั้งหมด
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้าแขนรับอยู่แล้วนี่แหละแน่นอน
ถ้ามาด้วยศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ย
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
เรื่องที่ดีและคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีกลับไปเราไม่ทำบุญไม่สร้างกุศลและเราจะไปเอาอานิสงส์แห่งบุญกุศลตรงไหนมาล่ะ
ครับ
เราต้องทำของเราด้วย คือถ้าเรามีจิตใจที่ว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่สังคมเนี่ยอย่างโยมเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นสื่อกลาง
ครับ
เชื่อมต่อกับคนที่กับญาติโยมที่ไม่รู้แล้วก็กับทางวัดเนี่ย
สะพานบุญ
เป็นสะพานบุญเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้เราก็ย่อมได้ของเราอยู่แล้วคือเราทำด้วยเจตนาเพราะว่า หนึ่งมาเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรโยมทำของโยมเพื่อออกทุนออกอะไรของโยมทำเองทั้งนั้น
ครับผม
นี่แหละ มันเหมือนกันครับ
อันนี้ก็คือแบบที่ผมคิดไว้แล้วครับหลวงพ่อผมก็ตั้งใจทำเพื่อที่จะเหมือนเป็นสะพานบุญบอกให้คนที่เขาดูเนี่ยเขาได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรดีน่าไปทำบุญยังไงที่ไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
แต่สำหรับตัวหลวงพ่อเองคือหลวงพ่อเป็นคนที่ไม่ชอบ อะไรไม่ชอบไปสรรหา
ครับ
หลวงพ่อจะบูรณาการเรียกว่ายกของที่เรามีขึ้นมา แล้วยกมาเนี่ยคือยกมาแบบที่ถูกต้องไม่ใช่ว่ายกแบบ
อืม
ตามกระแสไม่เอา แต่อย่างท้าวเวสเนี่ยอย่างของที่วัดเนี่ยคือมีมายาวนานซึ่งเราก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินอันมีค่าหา
ใช่
ค่าประมาณไม่ได้ที่ทางวัดโดยเฉพาะเจ้าอาวาสจะต้องดูแล
ครับ
อย่างน้อยหลวงพ่อก็ดีใจว่ามีคนรู้จักวัดมากยิ่งขึ้น
มากขึ้นรู้จักวัดมากขึ้นรู้จัก ท้าวเวสสุวรรณรู้จักหลวงพ่อพ่วง
รู้จักหลวงพ่อพ่วงถ้ามาวัดสำมะโรงก็ได้มากราบหลวงพ่อพ่วงได้มาขอพรท้าวเวสเนี่ยมาดูท้าวเวสสุวรรณที่แกะสลักด้วยไม้เป็นของเก่าแล้วก็ชมกุฏิเก่าๆอีกสักหลังหนึ่งไปอย่างนั้น
ครับ โอเคถ้าไงเดี๋ยว ฝากหลวงพ่ออวยพรให้กับเพื่อนๆที่ดูอยู่ด้วยครับผม
ครับก็ ขออัญเชิญอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสำมะโรงอันมีบารมีของหลวงพ่อพ่วงศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณไม้จันทร์หอม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่อยู่ในวัดเนี่ยจง มาสมัครสมานสามัคคีอภิบาลบำรุงให้คณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่ติดตาม ในช่องนี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดอันไม่เกินวิสัยสามารถ ขอให้สิ่งที่ปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จขออำนวยพร
โอเคครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณหลวงพ่ออาทิตย์นะครับหรือว่าพระครูปิยะวัชรวงศ์มากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับผม
ครับเจริญพร
อันนี้นะครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับผมที่ แกะสลักจากหินนะครับ มองเผินๆนี้อาจจะคิดว่าเป็นเนื้อโลหะนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นหินนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ให้สักการะบูชาหลวงพ่อพ่วงนะครับที่เป็นเจ้าอาวาสคนเก่าของวัดสำมะโรงนะครับและเป็นเกจิชื่อดังแห่งเมืองเพชรบุรีอีกด้วยเช่นกันนะครับผม และจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ไว้ให้บูชาองค์พระพิฆเนศนะครับผมซึ่งพระพิฆเนศองค์นี้เนี่ย ทางวัดไม่ได้เป็นผู้จัดสร้างนะครับ มีโยมคนหนึ่งนะครับที่มีจิตศรัทธาก็อยู่ๆก็นำมาถวายให้กับที่วัดนะครับผมแล้วก็ สร้างห้องสร้างอะไรให้อย่างสวยงามเลยนะครับ เขาก็บอกว่าอยากให้ ผู้คนได้มีไว้กราบไหว้บูชากันและตัวเขาเองเนี่ย ก็เป็นผู้ที่นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วด้วย สร้างมาได้สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้นะครับก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณของวัดสำมะโรงนะครับที่แกะสลักจากไม้จันหอมนะครับผมหรือที่ชาวบ้านเขามักเรียกกันว่าดำใหญ่นั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นภาพของโบสถ์หลังเก่านะครับแต่เป็นโบสถ์ที่ สร้างหลังจากที่ย้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนที่จะย้ายขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรือที่ทำจากไม้ตะเคียนนะครับเป็นเรือของหลวงพ่อพ่วงที่ท่านไว้ใช้เดินทางไว้ใช้งานเป็นประจำของท่านเลยนะครับผม และนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกนิมิต ของพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ที่ขุดเจอมานะครับก็เอามาไว้บนนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ไว้พระพุทธรูปปางต่างๆแบบต่างๆนะครับ มีหลวงพ่อโตหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา นี่นะครับมีพระนาคปก ห้องนี้สวยงามมากๆเลยนะครับผม ห้องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องที่เก็บของเก่าของโบราณนะครับมีทั้งหน้าจั่วของอุโบสถหลังเก่านะครับผม นี่นะครับลายแกะสลักตรงนี้เนี่ยที่บ่งบอกถึงว่า ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าดำใหญ่เนี่ยนะครับของวัดสำมะโรงเนี่ยอยู่คู่กับ วัดสำมะโรงมานานแล้วนะครับ ดูสังเกตดีๆจะเป็นลายแกะสลักคล้ายๆกับหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่ง นี่นะครับผมที่ หลวงพ่อได้บอกไว้ก็คือว่าเขามี3ตานะครับผม และที่องค์ท่านเนี่ยก็มี3ตาจริงๆนะครับแต่ว่าตาที่3เนี่ยมันอาจจะดูลบเลือนไปสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นพวกของเก่า เป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆอันนี้ก็จะเป็นช่อฟ้าของอุโบสถหลังเก่านะครับ ดูจากเนื้อไม้เนื้ออะไรแล้วก็เก่าแก่จริงๆครับผม อย่างว่าแหละครับ อยู่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเนาะ ผ่านมาได้ถึงขนาดนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับท้าวเวสสุวรรณไม้จันหอมหรือว่าดำใหญ่วัดสำมะโรงนะครับซึ่งประวัติความเป็นมาขององค์ท่านเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับผมก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับมากราบสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณไม้จันหอมที่วัดสำมะโรงแห่งนี้ได้เลยนะครับซึ่งที่วัดเนี่ยก็เป็นวัดที่ค่อนข้างจะเงียบสงบและหลวงพ่อท่านเนี่ยก็เป็นคนที่ใจดีมีเมตตามากๆเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แหละครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับโมมูเตลูช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย